การแก้ปัญหาแพทย์ขาดแคลนเราจะแก้เฉพาะการสร้างแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์เพียงอย่างเดียวไม่ได้เพราะผมคิดเป็นระบบผมมองว่ามันต้องลดผู้ป่วยด้วยถ้าหากว่าเราเพิ่มแต่จำนวนบุคลากรทางการแพทย์อย่างเดียวและเราไม่ลดคนป่วยเลยเนี่ยเพิ่มเท่าไหร่ก็ไม่พอเรามีแผนพัฒนาในการเพิ่มบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป็นมติคณะรัฐมนตรีแล้วอีกสิบปีถึงจะทำได้ครบเมื่อครบสิบปีแล้วถ้าเราลดคนป่วยไม่ได้คนป่วยก็จะเพิ่มเป็นห้าร้อยล้านครั้งต่อปีสำหรับการเข้าสู่โรงพยาบาลเราก็ต้องเพิ่มแพทย์อีกมัน ไม่รู้จบสิ้นในการดำเนินการใดๆเลยเราจะมุ่งทำให้คนป่วยลดลงลดการไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลลดการแออัดเราจัดโครงการคนไทยห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี ถ้าหากว่าเราสามารถลดคนป่วยได้ตัวเลขที่ผมได้ลำดับให้ฟังแล้วเนี่ยความแออัดที่อยู่ในโรงพยาบาลที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นห่วงอยู่นั้นน่ะก็จะลดลงสำหรับในระยะสั้นการพัฒนาศูนย์ข้อมูลเราจะใช้ดิจิทัลเข้ามารักษาเราใช้ telemedicine การนัดหมายก็ใช้ระบบดิจิทัลรวดเร็วไม่ต้องรอนานเพราะว่านัดหมายทางระบบดิจิทัลนะเอานี้เราลดระบบการนัดรอคิวโดยผ่านออนไลน์แทนเนี่ยถึง สามแสนเก้าหมื่น กว่าครั้งและระบบแจ้งเตือนออนไลน์เพื่อให้ผู้รับบริการทราบว่าตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนระบบแพทย์ทางไกลหนึ่งล้านเก้าแสนกว่าครั้งส่งยาถึงบ้าน Health Rider แปดแสนเก้าหมื่น กว่าครั้งและระบบส่งต่อผู้ป่วยด้วยระบบ Electronic Mob Refer จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด แห่งจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ใบในการดำเนินการตรงนี้นะครับก็สามารถดำเนินการได้